สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ววันนี้นะคะกลับมาเจอกับเราสองคนเช่นเคยที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ
ค่ะ
ทางบุฟเฟ่ทีวีกับรายการตลาดนัดบุฟเฟ่
ตลาดนัดบุฟเฟ่
นะคะ รายงานตัวก่อนเลยแล้วกันนะคะเจอกับอุ๊มิลดาเจริญทวีรัตน์ค่ะ
ค่ะ และเปิ้ลณัฐิพรโตวัฒนวงศ์ค่ะเจอเจอกับ่
ใช
เราสองสาวทุกวันเป็นประจำแบบนี้เลยค่ะพี่อูคะ
อืม ใช่แล้วนะคะ เวลาเดิมเวลาดีแบบนี้นะคะ ยังไงก็สามารถที่จะมาฟังเราเมาส์กันได้
ค่ะ เอาแน่นอน
อ๋อ นะเพราะว่าเรามาพร้อมกับเรื่องราวแบบเมาเมาที่คุณได้ฟังได้ยินกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่แน่นะอาจจะได้สินค้าอะไรที่มัน
อ่ะ
ดูไฮไฮไฮเทคหรือว่าจะได้อัปเดตทันยุคทันสมัยกัน
เอามันแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราเนี่ยอัปเดตนะคะไม่เอาแน่นอนใครที่บอกกลัวจะเอาจังเลยอ่ะกับตลาดต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยเรายกมาไว้ที่บ้านคุณแล้วนะจ๊ะตอนนี้ต้องรีบมานั่งหน้าจอทีวีกันด่วนเลย
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วนะ ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์ไม่ต้องเสียเวลาไปแบบไปหาตลาดที่อื่น
ค่ะ ไม่ต้องบินไปเมืองนอกเองไปซื้อในไทยก็มี
อ๋อ ใช่แล้วเราก็จะมาอัปเดตเป็นประจำนะคะเสิร์ฟกันถึงบ้านเลยค่ะเอาล่ะรวมถึงวันนี้นะคะในช่วงของตลาดติดดาว
ค่ะ
จะมีสินค้าอะไรมาบอกต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องกระซิบบอกกันนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับคุณหนุ่มๆคุณสาวๆที่อยากจะบำรุงดูแลสุขภาพ
โอ้
ให้รู้สึกแข็งแรงสดใสยังหนุ่มยังสาวอยู่เสมอแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ติดตามแล้วกันในช่วงสุดท้ายของรายการเรามีของดีมาบอกต่อค่ะ
ค่ะ แน่นอนเลยแหละค่ะห้ามพลาดเลยนะแต่ว่าช่วงแรกของเราวันนี้ค่ะพี่อูคะเรื่องเล่าชาวตลาด
อืม ค่ะ จ้า
วันนี้พี่อูมีอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมคะอ่าค่ะ
ขอเมาส์ก่อนนะคือวันนี้เราต่างคนต่างมีเรื่องราวดีๆมาเมาส์กัน
เออยังไงยังไง
อ่ะเป็นเรื่องของอุก่อนแล้วกันอุเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะ
ค่ะ
รวมถึงตอนนี้เราเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมเชื่อว่าสมัยก่อนหลายคนน่าจะมีความฝันว่า
อ่าใช่
อุ้ยแม่สอบได้ที่หนึ่งแล้ว หรือว่าสอบได้เกรด A เกรด C แล้ว
หนูอยากจะได้อันนี้
อยากได้เลย Play ท
อุ้ยดิฉันก็มีค่ะ <laughs> ใช่
ู อ่า PlayStation สอง ใช่ไหม หลายบ้านต้องมีอ่ะผู้หญิงก็มีบางทีมันมีเกมสำหรับผู้หญิงก็มีนะ
โอ้ อุ้ยมันสนุกมากนะคือมัน้เลือกได้ไงว่าคุณจะโหลดเกมอะไรมาไว้ใช่ป่ะแล้วสีสันเยอะแยะ
โอ เออ ใช่ คือมันมีแผ่นมีอะไรอย่างเงี้ย คือเด็กๆเราก็จะช่อบใช่ไหม
ใช
หรือว่าผู้ชายที่ชอบแบบเกมฟุตบอล
ใช่ เออ
อ๋อ อย่างงี้แต่ว่าตอนนี้เรามีข่าวร้ายมาบอกแหละ
ยังไงคะยังไง
อ๋อ แต่อาจจะเป็นข่าวดีของใครหลายคนก็ได้
จริงเหรอทำไมล่ะ
เนื่องจากว่ามันจะได้เป็นแบบของที่ดูมีราคา เขาบอกว่าของที่ไม่ผลิตแล้วเนี่ยมันจะดูมีคุณค่าแล้วก็ดูมีราคาเสมอ
โอ้ โอ้ จริงหรือเปล่า
แต่ข่าวร้ายก็คือเราจะไม่ได้มีการอัปเดตเกมใหม่ๆแล้วอะเพราะว่าตอนนี้พี
โอ้นั่นน่ะสิ
เอส ทู หรือว่า PlayStation สองเนี่ยนะคะเขาจะ
ค่ะ
ยุติการผลิตแล้ว
คือจะไม่ผลิตแล้วนะ
ไม่แล้วจบแล้วนะคะคือจริงๆเขายุติมาตั้งแต่วันที่
โอ้ย
ยี่สิบแปด ธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ อืม
เราก็แบบเอ๊ะแปลกใจทำไมอะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ในเมื่อกระแสการตอบรับมันก็ดีมากๆอ๋อ
คือเด็กๆหลายคนเนี่ยก็ยังเล่นกันอยู่เยอะนะหรือว่าจะเป็น่เพราะว่า
ใช
แท็บเล็ตออกมาเยอะขึ้นหรือเปล่า ในแท็บเล็ตก็สามารถเล่นเกมได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็แปลกใจแต่จริงๆกระแสการตอบรับของ Play ทู ทุกวันนี้เนี่ยนะ
เออ
ยังมียังมีเล่นกันเลยแล้วก็บางคนอาจจะอัพแล้วก็กระโดดไปเป็น
ค่ะ
พี เอสสามนะคะ
พี เอสสาม
PlayStation สาม แล้ว เนื่องจากว่ามันมันภาพมันสวยกว่า
มันสวยกว่า
มีอะไรแบบเลิศกว่า แต่ว่า
ใช่
แผ่นมันแพง
แผ่นมันแพงดิฉันก็อยากซื้อตอนแรก แต่พอรู้ราคาแผ่นเท่านั้นแหละ ดิฉันไม่ซื้อแล้วค่ะ
เนี่ยแหละอ่ะเราก็เลยเอาออกมาอัปเดตนิดนึงนะคะ
แผ่นแพง
เพราะว่าทางด้านค่าย
เออเออ
Sony Computer Entertainment นะคะ
ค่ะ
ประกาศยุติจำหน่าย Play สอง เลย อาจจะเป็นเพราะว่า Play สามขายไม่ดีหรือเปล่า
เสียดายเนาะ จริงเหรอเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะแผ่น
คือเราก็ไม่แน่ใจไงเป็นการตลาดเขาหรือเปล่า
เราว่าเป็นเพราะการตลาดด้วยนะ
โอ
เพราะแผ่นมันก็แพงเหมือนกันนะ
้ ใช่แล้วนะ ก็เนี่ยแหละอัปเดตกันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเกมตลาดเกม
เออ
เพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นตอนนี้เขาไม่ผลิตแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
ค่ะ
ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ คือจริงๆแล้วตำนานเขานี่มันมันยาวนานมากตั้งแต่ปี
คือ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
โอ้โหนานมาก
อ่ะ คศสองพัน น่ะ
โอ้
สิบ สิบสอง ปีแล้วอ่ะ
นานนะ ก็ถือว่านานนะตั้งแต่เรายังเด็ก
เนาะ สิบสองจะสิบสาม แล้วอ่ะ โอ
เออ ตั้งแต่เราเด็กๆเราก็ฮิตนะ
้
ฉันจะต้องซื้อเพทู ยิ่งมีเพื่อนผู้ชายทุกคนต้องมีแน่นอนอ่ะ
ใช่
เออ
คือใครไม่มี สมมติว่าไม่มีก็จะไปเล่นบ้านเพื่อนที่มีคือมีความรู้สึกว่าชอบมากอะไรมาก
อ่ะถูกต้อง กลับบ้านดึกดื่นทำอะไรไปติวหนังสือ
ไปเล่นเกมโอ้แต่ว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องไปบ้านเพื่อนละ
ติวเกม
ไปตามร้านเกมออนไลน์
เออ เยอะเลย
ส่วนหนึ่งหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยวนี้มีแค่โทรศัพท์มือถือก็สามารถเล่นเกมได้ละ
เป็นไปได้ คือโทรศัพท์ก็เล่นเกมได้แท็บเล็ตก็เล่นเกมได้
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเกมโหลดมาได้เยอะมากในแอปพลิเคชันโหลดและเล่นฟรีด้วย
โอ้
อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เขาเนี่ยปิดลงไปก็ได้สำหรับ
ดู
พีเอสทู
ใช่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งล่าสุดที่เรานำมาอัปเดตกัน
ค่ะ
เพราะว่าไปติดตามเสาะหาติดตามเลยนะเสาะหาตามตลาดเกมเขาบอกว่า
อ่ะ
พี เอส สอง ไม่จำหน่ายแล้วนะคะ เลิกผลิตแล้วก็บอกต่อแล้วกันเนาะสำหรับคอเกมทั้งหลายค่ะ
เออ ถูกต้องเลยค่ะ เอารวมไปถึงนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีเรื่องมาอัปเดตเหมือนกัน
จ้า
เขาบอกว่านะคะ ชนใดเนี่ยไม่มีดนตรีการในหัวใจเนี่ยเป็นคนชอบกลนักใช่ไหมคะ
อืม เออ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ย
สมบัติสำนวนนะเนี่ย
เออ ฟังเขามาไง ฟังเขามาอีกรอบหนึ่งเขาบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเรามีรองเท้าค่ะ
<laughs> ค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่รองเท้าธรรมดานะ
อืม โอ้ยเราก็มีรองเท้าทำไมล่ะ
ฉันก็มีรองเท้า
มันจะแตกต่างกับรองเท้าที่ฉันตรงไหนคะ
ก็เพราะว่ารองเท้าเธอเนี่ยไม่ได้ติดลำโพงไง
เออ
แต่วันนี้มีรองเท้าติดลำโพงแบบไฮเทคด้วยนะจ๊ะ
อะ อ๋อจริงเหรอ
ใช่ หลายๆคนบอกว่าที่ชอบลำโพงหรือว่าชอบเสียงดนตรี มีดนตรีในหัวใจตลอดเวลาเนี่ยต้องซื้อนะ
อื
ดูรูปเห็นรูปไหมคะที่ขึ้น
ม
รอดไหมล่ะ
เอ
โอ้รอดมาก
อนี่ วิธีไซน์เขาเก๋นะ
เก๋สิดิฉันยังอยากซื้อใส่เลยอะ
เออเออ จ้า
ซื้อไปก็เผื่อแผ่คนข้างๆให้เขาฟังไปด้วย
อื
ดูดีไหมอ่ะใครที่สนใจนะคะ
ม
อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่เรานำมาฝากสำหรับใครที่ชอบฟังเพลง หรือว่าชอบร้องเพลง
ค่ะ
หรือว่าชอบรองเท้าเท่ๆเก๋ๆที่แบบว่าไม่ซ้ำใคร
อืม
แปลกแบบนี้ต้องซื้อได้เลยนะ อยากได้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญวันนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเจ้ารองเท้าไฮเทคตัวนี้ละค่ะ เป็นผลงานการออกแบบของนายเรคิงตันเจ้าของบริษัทผู้ผลิตรองเท้าติดลำโพงนั่นเอง
อ่าฮะ
ซึ่งอยู่ที่อเมริกานั่นเอง อเมริกานี่เขาจะชอบมีแบบว่าอะไรที่ไฮเทคไฮเทคออกมาเสมอเลยนะ
มันมันดูเอาเอาใจคนแบบวัยรุ่นอะวัยรุ่นวัยมันที่แบบรักดนตรีเป็นชีวิตจิตใจ
ออวัยรุ่นอ้อ ใช่ เราก็บอกเลยนะว่ารองเท้าคู่นี้ไม่ได้แค่ใส่ได้ธรรมดาฟังเพลงก็ได้เป็นลำโพงได้ด้วยอ่ะ
เออ อืม ใช่ไหมคือเดินไปไม่ต้องพกลำโพงไงบางคนแบบขี้เกียจเสียบหูอะใช่ไหม
คือ เอาง่ายๆใช่เกียรติเสียหูบางคนเดินไปหน้าตาไม่ดีนะมองรองเท้าอย่างเดียวคนจะมองแต่รองเท้านะคะ
โอ้โห เอ๊ะจะดีไหมอย่างงี้เออแต่ก็น่าจะดีแหละเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะเออ
<laughs> คน ดีนะเด่น เอาหล่อสิรองเท้าไม่เหมือนใครนะอ่ะแล้วแน่นอนว่ารูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่เราเห็นในรูปนะคะว่าจะมีลำโพงอยู่ด้วยแล้วเนี่ยดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับรองเท้าผ้าใบนะแนว
ค่ะ อ่ะฮะ
streetwear นะคะทั่วไปที่วัยรุ่นนิยมใส่กันแต่ว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ยค่ะเตะตาให้คนหันมาหยุดมองแน่นอนนะคะเพราะว่าลำโพงที่ติดอยู่ที่รองเท้าเนี่ยแหละสร้างความแตกต่างให้กับรองเท้ารุ่นอื่นๆอ่ะมันแตกต่างนะ
ค่ะ อืม อ่ะฮะ ใช
รองเท้ารุ่นอื่นที่เราใส่ธรรมดาไม่มีลำโพงอ่ะนี่มันติดลำโพงด้วยอ่ะ
่ อ๋อ เนี่ยจริงๆนะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยนะเชื่อไหมคนที่แบบมีอะไรแบบเนี้ยแปลกๆเก๋ๆที่เขาไม่เคยมีในท้องตลาดมาก่อนจะรู้สึกว่าเฮ้ยตายละคืออยากจะเดินออกไปโชว์เพื่อน
โอ้ อ่ะ เออเออเออ ค่ะ โอ้ยโชว์เพื่อนละเพื่อน
อยากจะไปโรงเรียนนัดไปเที่ยวกันป้าเพราะว่าอยากจะใส่รองเท้ามีลำโพงอ่ะเออ
เออเออเออ โชว์สาวโชว์สาวอะไรอย่างเงี้ยเอออี้ยากจะโชว์แล้วสักพักเพื่อนก็จะมาเต็มเลยเพื่อนจะยืมบ้างสิยืมใส่บ้าง
เง ย เออ นึกถึงตอนเด็กๆนะ
เออ
ตอนเด็กก็จะแบบกลับไปบ้านร้องแงเลยนะแม่
เออ
บ้านนั้นลูกชายเขามีแบบรองเท้าติดลำโพงอ่ะ
ทำไมหนูไม่มีล่ะ
อยากมีบ้างจังทำไงดีเออมีราคาบอกไหม
คู่ไม่กี่บาทเอง แม่ขอตังค์ไม่มีเอ่อราคาไม่มีบอกนะคะถ้ามีราคาบอกเราจะมาอัปเดตให้ทราบนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมละกันนะเขายังบอกเลยนะว่าสำหรับใครที่สวมใส่เนี่ยสามารถเลือกฟังเพลงได้นะเพราะว่าเขาจะมี
เออเออเออ ค่ะอืม อ๋อ
list ค่ะให้คุณได้เลือกด้วยนะว่ามีเพลงอะไรบ้างอ่ะอยากฟังเพลงอะไรคุณก็เลือกเลย
อืม แนวไหนก็ได้จะเป็นฮิปฮอปป๊อปแดนซ์ร็อกคือแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนคือใช้งานยังไงอ่ะคือแบบเหมือนกับเราสามารถมีตัวเสียบใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเขามีอยู่ในตัวเลยนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
อ๋อตัวเลือกเลยใช่ไหม อืม
เพราะว่าจะมีกับช่อง
อืม
เอ ซี Input ค่ะ ซึ่งนะคะจะต่อกับลำโพงนั่นเองนะแล้วก็
อ๋อ
ใช้เสียบสายแจ็คเนี่ยต่อเข้าไป
อ๋อแล้วก็เขาใช้บลูทูธด้วยเหมือนกับเหมือนกับโทรศัพท์มือถือ iPhone iPad อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าถูกต้อง อ่าใช่คือไม่ต้องพกโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวนี้ iPad ไม่ต้องพกก็ได้
อ่าอ่าอ่า
มีแค่รองเท้าคู่เดียวฟังเพลงได้แล้ว
เลิศมากนะคะอันนี้แหมต้องยกนิ้วให้เลยนะ
รอด มันรอดไหม ขับรถอยู่ดีๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเปิดวิทยุรถแล้วนะ
เออ เออเป็นรองเท้าเลย
อ๋อเปิดที่รองเท้าอ่ะ เก๋ปะล่ะ
เป็นไงล่ะบางทีแบบขึ้นขึ้นรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้
เออ เออ
คนอาจจะแอบงงว่าเสียงเพลงมาจากไหนเออ
มาจากไหน เอ๊ะเธอเต้นทำไม
แอบแกะขยะที่เท้าเลยนะเอาโชว์นิดนึงรองเท้ามีลำโพงจ้า
โอ้ ดูดีมากเลยอ่ะใครที่สนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วกันเนาะนี่เรานำมาฝากแล้วสำหรับสินค้าไฮเทคไฮเทคแบบนี้เลย
เออ ใช่แล้ว อ่าคือติดตามแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องติดตามลุ้นว่าจะผลิตแล้วก็จำหน่ายเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ รออยู่รออยู่
เออก็ถือว่าอัปเดตแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบการสะสมรองเท้า
ค่ะ ถูกต้อง
ชื่นชอบแฟชั่นเก๋ๆชื่นชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันดูไฮเทคโนโลยีดูก้าวล้ำไม่เหมือนใครนะคะเราก็มาบอกต่อกันเป็นประจำอย่างแน่นอนเนาะก็เป็นเรื่องเมาๆที่เรานำมาฝากกันทั้งเรื่องของแฟชั่นเก๋ๆเรื่องของเทคโนโลยีล้ำๆนะคะ
ไม่เหมือนใคร ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ทั้งคอเกมด้วยวันนี้น่าจะแอบตกใจกันนิดนึงเนอะ
อืม โอ้จริงๆตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าเลิกผลิต
โอ้เพราะว่า โอ้เนอะ
ไม่เป็นไร แต่เราเชื่อว่าคงผลิตรุ่นใหม่ๆออกมาอีกเยอะแหละ
นี่ไงเขาน่าจะมีพวก PlayStation โฟร์ นะออกมา
อ๋อน่าจะมีออกมานะ
หรือเปล่าหรือเปล่า
ต้องรอลุ้นรอลุ้นในอนาคต
อืมอ่ะ
แต่ว่าช่วงหน้าไม่ต้องลุ้นค่ะ ตลาดติดดาวของเรานะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
ในการดูแลบำรุงสุขภาพทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงรอคุณอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ค่ะ